เอาละค่ะทีนี้นะไปกันแค่ภูเก็ตค่ะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะเขาก็มีการนำแพลตฟอร์มบริหารจัดการบ้านเมือง Traffy fondue นะคะมาใช้ในเรื่องของการแจ้งปัญหาบ้านเมืองนะคะรวมไปถึงเรื่องข้อร้องเรียนความเดือดร้อนจากพี่น้องประชาชน ซึ่งก็จะช่วยลดขั้นตอนลดระยะเวลาแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตก็มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการค่ะ มีการใช้แพลตฟอร์มบริหารจัดการบ้านเมืองหรือว่า Traffy fondue ให้กับผู้แทนส่วนราชการหน่วยงาน แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตว่า120 หน่วยงาน เพื่อนำแพลตฟอร์มการบริหารจัดการบ้านเมืองตรงนี้แหละค่ะ มาใช้รับแจ้งปัญหาบ้านเมืองนะคะ หรือว่าข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนผ่าน LINE แอดมีแอดกันนะ Traffy fondue แล้วก็หน่วยงานเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการปัญหาที่ได้รับการแจ้งมาผ่านไลน์นี่แหละค่ะ
อืม
หรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันค่ะที่ www.citydata.traffy.in.th นะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต
ครับ
โดยระบบนี้ก็จะช่วยให้หน่วยงานบริหารจัดการได้อย่างสะดวกรวดเร็วค่ะพี่น้องประชาชนเองก็สามารถติดตามสถานะการดำเนินการได้
ครับ
มีผู้บริหารนะคะ มีเขาเรียกว่ามีข้อมูลเชิงพื้นที่ภาพรวมสถิติ เพื่อใช้บริหารจัดการบ้านเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านสู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะค่ะ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุขยั่งยืน โดยได้รับการสนับสนุนในการบริหารจัดการเมืองนะคะ Traffy fondue จังหวัดภูเก็ตจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะคะแล้วก็สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินั่นเองค่ะ
อืม อืม
นี่คือความก้าวหน้านะพี่น้องประชาชนก็สะดวกและไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียตังค์มาแล้วค่ะ
อ่า ภาษาอังกฤษว่าฟอนดูใช่ไหม
Traffy fondue
นะภาษาไทยน่าจะฟองเลยนะฟองดู
<laughs>
นะครับ